สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการจับข่าวคุยกับยุ้ยปิยฉัตรกรุณานนท์นะคะ เราเจอกันที่นี่สถานีโทรทัศน์สุวรรณภูมิค่ะ เปลี่ยนเวลานะคะปกติที่เรามาเจอกันตอนสามทุ่มนะคะ เราจะมาเจอกันตอนสามทุ่มครึ่งจนถึงสี่ทุ่มค่ะ ครึ่งชั่วโมงแบบกระชับกระชับเลยนะคะ ก็ติดตามกันได้นะคะ วันนี้วันจันทร์ที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ แน่นอนเป็นวันสำคัญทางการเมืองอีกวาระหนึ่งนะคะ เพราะว่ามีรัฐพิธีเปิดประชุมสภาผู้แทนราษฎรนะคะ และพรุ่งนี้ก็ต้องจับตากันอีกเรื่องของประเด็นประธานสภานะคะ แต่วันนี้ล่าสุดนะ เมื่อช่วงตอนหนึ่งทุ่มห้าสิบนาทีที่ผ่านมานี่เองนะคะ ได้มีการแถลงข่าวของสองพรรคร่วมนะคะ นั่นก็คือพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทย สรุปแล้วนะคะว่าปมประเด็นประธานสภาที่เราถกเถียงวิเคราะห์คาดการณ์กันมาเป็นสัปดาห์นี้นะคะ ก็มายุติลงที่อาจารย์วันมูฮัมหมัดนอมัทธานะคะ แล้วก็มีการแถลงข่าวกันเป็นที่เรียบร้อยใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็บวกลบกับการตอบคำถามของสื่อมวลชนด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะวิเคราะห์กันค่ะ ว่าการที่ได้ชื่ออาจารย์วันนอนั้นเนี่ยนะคะ เป็นอย่างไรที่มาที่ไปนะคะ เดี๋ยวเราพูดคุยกับรองศาสตราจารย์ตรีเนตรสารพงศ์ค่ะ ท่านเป็นอาจารย์คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะคะ อาจารย์ตรีเนตรคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คุณปิยฉัตรครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ อาจารย์คะคงจะได้ฟังการแถลงข่าวนะคะ จากพรรคก้าวไกลแล้วก็พรรคเพื่อไทยนะคะ ที่ได้ข้อยุติแล้วว่า
ครับ
ที่สุดแล้วก็ต้องเป็นประธานสภาคนกลาง นั่นคืออาจารย์วันนอร์ที่ไม่ได้มาจากพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกล
ครับ
อาจารย์มองว่าการแถลงข่าวที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ เมื่อไม่กี่ชั่วโมงนี้นะคะ มัน มันบ่งบอกถึงอะไรและทำไมหวยไปตกที่อาจารย์วันนอร์ อาจารย์ลองวิเคราะห์ให้ฟังหน่อยสิคะ
ครับ จริงๆผมมองว่าสถานการณ์ที่มันไม่ลงตัวนะครับ ในตำแหน่งประธานรัฐสภาเนี่ย มันก็อึมครึมกันมานานพอสมควรนะครับ ไอ้ความอึมครึมนี้เนี่ย เราจะเห็นว่าทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยนิ่งนะฮะ เดี๋ยวได้บ้าง เดี๋ยวไม่ได้บ้างนะฮะ แล้วก็มีกรณีที่ข่าวก็หลุดมาจากคนเพื่อไทยเอง แต่พอถึงเวลาก็ก็มีการปรับเปลี่ยนนะครับ
อืม
ทีนี้ในขณะที่ก้าวไกลเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเขาค่อนข้างนิ่งนะฮะ แต่ว่าในความนิ่งเนี่ยผมคิดว่าเขาก็จะเจรจาในส่วนของตำแหน่งประธานสภา
อืม อืม
ในในลักษณะของการยืนกรานนะครับว่าว่าเขาต้อง
ส่งหมออ๋อง
ในช่วงเวลาเนี่ยมันมัน
อ่า
มันเรียกว่าโค้งสุดท้ายละสุดท้ายจริงๆนะ
อืม
ก็คิดว่ากระบวนการพูดคุยเนี่ยก็ต้องต้องต้องจบในวันนี้นะถ้าไม่จบในวันนี้เนี่ยมันก็จะค่อนข้างจะยุ่งพอสมควรถ้าแข่งกันเองหรือว่า
อืม
เราจะเห็นถึงความเงียบของเขาเรียกว่าเสียงข้างน้อยนะในความเงียบนี้ก็ก็ยังน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะครับถ้าไม่ทำความชัดเจนให้เกิดขึ้นในวันนี้ครับ
อืม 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 แสดงว่าความขัดแย้งที่เกิดขึ้นระหว่างพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกล มันเกิดขึ้นจริง ถึงต้องรอจนถึงวินาทีสุดท้าย นั่นก็คือคืนนี้ถูกไหมคะอาจารย์ เพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยก็จะมีการโหวตประธานสภากันแล้ว คือถ้าไม่จบวันนี้ก็ ก็ต้องฟรีโหวตแล้วอะ ถ้าพูดภาษาชาวบ้านอะถูกไหมอาจารย์
ครับถูกต้องครับถ้าสมมติว่าปล่อยให้สถานการณ์อึมครึมต่อไปและเดินเข้าสู่สภาแบบอึมครึมกันเนี่ยอันนี้ผมคิดว่าไม่เป็นผลดีครับเพราะอะไรครับเพราะว่าถ้าก้าวไกลกับเพื่อไทยแข่งกันเองก็เท่ากับว่าก็เปิดช่องให้กับเสียงข้างน้อยเขาอีกนะครับซึ่งเขาก็อาจจะ
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เสนอเข้ามาทีนี้นะฮะก็แทนที่จะคุมเกมในส่วนของฝ่ายนิติบัญญัติก็กลายเป็นว่าอาจจะคุมไม่ได้นะครับดังนั้นการทำให้มันชัดเจนในเรียกว่าเสี้ยววินาทีสุดท้ายอย่างเงี้ยก็ถือว่าก็เป็นแนวทางที่ดีครับ
ค่ะ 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 อาจารย์คะ ทำไมต้องมายุติกันที่ชื่อของอาจารย์วันมูฮัมหมัด นอมัทา ทำไมต้องเป็นคนนี้ และพอเป็นคนกลางที่ไม่ได้มาจากเพื่อไทยกับก้าวไกล ถือว่าใครได้ใครเสียไหมอาจารย์คะ
ครับ
เออ
ครับจริงๆแล้วเนี่ยคำถามนี้ดีมากเลยนะผมมองว่าอาจารย์เพื่ออาจารย์
วันนอร์
อาจารย์วันนอร์เนี่ยตกลงคนกลางหรือเปล่านะครับ
อืม
ทีนี้เราก็ต้องย้อนกลับไปดูว่าจริงๆแล้วอาจารย์วันนอร์เนี่ยมาจากไหนนะครับแต่เดิมเนี่ยนะครับท่านก็เคยอยู่ร่วมกับทางเพื่อไทยนี่แหละนะครับถ้าย้อนกลับอีกก็เป็นความหวังใหม่นะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ทีนี้อาจารย์วันนอร์เนี่ยแยกไปตั้งพรรคประชาชาติตอนไหน
อืม
นะครับเราต้องไม่ลืมนะว่าตอนนั้นเนี่ยนะครับพรรคเล็กเนี่ยนะครับจะได้ประโยชน์จากการเลือกตั้งนะครับในในการเลือกตั้งครั้งก่อนนะครับก็จะมีการก็เรียกว่าแตกแบงค์พันนะครับก็มีพรรคประชาชาติพรรคอะไรนะพรรคเพื่อชาติพรรค
อืม อา
หลายๆพรรคเลยแตกกันไปเต็มไปหมด
พรรคเล็กพรรคน้อยอะ
เออเต็มไปหมดทีนี้นะครับเราเราย้อนไปเห็นอาจารย์วันนอร์ละทีนี้พอเราย้อนไปดูเพื่อไทยเนี่ยในสมัยคุณทักษิณเนี่ยเราต้องไม่ลืมนะครับว่าในภาคใต้เนี่ยนะครับภาพของคุณทักษิณเนี่ยอาจจะไม่ใช่ภาพที่สวยงามนักนะครับเพราะอะไรครับเพราะคุณทักษิณเคยมีปัญหากรณีตากใบนะครับแล้วก็มีประเด็นเรื่องการละเมิดสิทธิมนุษยชนเพราะฉะนั้นแน่นอนเพื่อไทยอาจจะไม่ใช่เป็นพรรคที่ขายได้ในภาคใต้เพราะฉะนั้น
อา อืม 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 อืม
ความในทางการตลาดเนี่ยก็เลยมีพรรคเพื่อชาติขึ้นมาเพราะฉะนั้นถามว่าอาจารย์วันนอร์กับความแนบชิดที่มีต่อพรรคเพื่อไทยเนี่ย
อืม
ผมก็มองว่า น่าจะมีสูงนะครับ เพราะฉะนั้น
อืม
ถามว่าในแง่ความสัมพันธ์ตรงนี้เนี่ยก้าวไกลเสียเปรียบไหม ค่อนข้างจะเสียเปรียบครับ นะครับ
อื
อันนี้ในแง่ความสัมพันธ์
ม
ข้อที่สองก็คือว่าก้าวไกลตกอยู่ในสถานการณ์ที่เรียกว่า
ค่ะ
มรสุมรุมเร้าหลายทางเหลือเกินนะครับ
อืม
แล้วก็ ข้อหนึ่งที่คุมได้ก็คือว่าการเสนอคุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย
อืม อืม
อันนี้ถ้าได้ประธานสภาเนี่ยมันจะคุมได้ ครั้งที่หนึ่งไม่ได้ก็ครั้งที่สองครั้งที่สองแล้วก็ล็อบบี้สวยังไม่ได้เนี่ยก็ลากไปฮะก็สวยังเหลืออีกประมาณสักเจ็ดแปดเดือนเขาก็ไปฮะ
อืม
ทีนี้ถ้าลากยาวได้ด้วยคนคุมเกมประธานสภาเนี่ย
ค่ะ
อันนี้ ก้าวไกลจะได้ประโยชน์นะครับจะได้ประโยชน์แต่อย่างไรก็แล้วแต่
อืม มันก็ยังอืม ค่ะ
นะครับตำแหน่งประธานสภาก็ช่วยอะไรไม่ได้ถ้าถูกสอยด้วยองค์กรอิสระนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้น
ใช่อืม
ก็จะเห็นว่าถ้าดูจากสองข้อนี้ก้าวไกลค่อนข้างจะเสียเปรียบครับ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์คะ ถ้าพูดถึงกรณีถ้าก้าวไกลจะเสียเปรียบ เพราะว่าความสัมพันธ์ระหว่างอาจารย์วันนอร์เนี่ยอาจจะมีกับทางพรรคเพื่อไทยมากกว่า เพราะว่าที่มาที่ไปก็ทราบกันอยู่ปูมหลังของอาจารย์วันนอร์ถูกไหมคะ ทีนี้มันมีอยู่ประโยคหนึ่งในการแถลงข่าววันนี้ที่คุณพิธาพูดนะคะ
ครับ
ว่าเนี่ยมันมีเงื่อนไขหนึ่งว่าเมื่อได้ประธานสภาแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะเดินหน้าไปสู่ขั้นตอนการโหวตนายก ซึ่งก็คือผมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ที่จะทำหน้าที่โหวตกันอย่างสุดความสามารถ มันมีประโยคประมาณนี้ นั่นหมายความว่าอาจจะมีการพูดคุยกับอาจารย์วันนอร์ไหมว่าถ้ามาเป็นประธานสภาแล้วเนี่ยคือยังไงก็ตามต้อง ต้องเต็มที่กับ กับการที่จะ เอื้ออำนวยในการโหวตพิธาให้เป็นนายก ตรงนี้อาจารย์มองยังไงคะกับประโยคที่มีการแถลงข่าว อืม
ครับจริงๆแล้วในข้อแถลงข่าวข้อที่สามเนี่ยผมก็ สะดุดอยู่คำนี้เหมือนกันว่าที่บอกว่าจะสนับจะเสนอนะมีสองคำนะเสนอเสนออย่างเดียวไม่พอสนับสนุนด้วย
อ่า ใช่สนับสนุนให้ผม
ให้คุณพิธาเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีอย่างสุดความสามารถ
แสดงว่ามันต้องยากเย็นแน่ๆเลยเนาะ
ทีนี้
<chuckles>
ใช่ฮะทีนี้ไอ้คำว่าสุดความสามารถเนี่ยมันมันสุดตรงไหนนะครับ
อืม เออ
อ่าอันนี้น่าคิดเสนอหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งแล้วก็ยังไม่ได้หรือว่าจะเสนอไปเรื่อยๆนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ อืม
เอ่อ วันที่คุณพิธาเนี่ยนะครับจะ อาจจะสูญเสียโอกาสในการเป็นตำแหน่งรัฐมนตรีมันมีสองเรื่องก็คือหนึ่งไม่ได้รับการสนับสนุนกับกับประเด็นที่สองคืออาจจะถูกสอยโดยองค์กรอิสระ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นไอ้การถูกสอยโดยองค์กรอิสระเนี่ยอันนี้ยังไงเสียเนี่ยนะครับ
อืม
มันเป็นวันส้มหล่นแน่นอนและหล่นไปไหนครับหล่นไปใส่เพื่อไทย
ค่ะ
ทีนี้เพื่อไทย
อืม
อย่าลืมนะฮะอาจารย์วันนอร์ยืนเอาตะกร้ารับอยู่ข้างล่างอยู่แล้ว
อื
นะครับ
ม
อ่า
อืม
แต่ถ้าย้อนกลับมาเอ่อ ถามประเด็นที่หนึ่งว่าเอ๊ะแล้วไอ้สุดความสามารถในการเสนอแล้วเสนออีกเนี่ย
อา
มันจะอยู่ตรงไหน
มันจะไปสุด
สิ่งที่ผมกลัวที่สุดก็คือว่าวันดีคืนดีนะครับ
ตรงไหนอ๋อ ค่ะ
อาจจะออกมาบอกกันว่าถ้าเสนอนายกกันอยู่แบบนี้เนี่ยประเทศจะเสียหาย
อืม
ประเทศจะเสียหายหุ้นจะตกเศรษฐกิจจะไม่มีคนขับเคลื่อนไม่มีนายกตัวจริงเพราะฉะนั้นเ
อืม
เราเสนอคุณพิธามาสุดความสามารถแล้ว
ค่ะ
จึงขอให้เป็นในส่วนของเพื่อไทยผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ
อื ม ตรงนี้แหละ คือมันอาจจะมีเกมพลิกอะไรอีกนะคะ ไอ้ตรงโหวตนายกนี่แหละ ทีนี้ก่อนที่จะไปถึงโหวตนายกขอตรงนี้ก่อนว่า ที่สุดแล้วอาจารย์คิดว่าจบไหมคะ ประธานสภา พรุ่งนี้เนี่ยมันจะมีการพลิกขั้วอะไรอีกไหม เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่ามันเป็นการโหวตลับ อาจารย์คิดว่ามันจะมีพลิกอีกไหมคะ
ครับจริงๆในแง่ของก้าวไกลกับเพื่อไทยเนี่ยผมคิดว่าเขาน่าจะคุมเสียงได้นะครับ
อืม
เพราะอะไรครับเพราะว่าสองพรรคนี้เนี่ยนะฮะก็เชื่อว่าบรรดาสสเนี่ยเขาก็คงมองอยู่แล้วแหละว่าถ้าเขาต้องการเข้าสู่อำนาจเขาก็ต้องคุมเกมในยกที่หนึ่งนี้ได้คือตำแหน่งประธานสภา
อืม ค่ะ
เพราะถ้าคุมตรงนี้ไม่ได้ก็แปลว่ายกที่สองยกที่สามและยกอื่นๆในการโหวตนายกในการฟอร์มครม.เนี่ยมันก็จะมีปัญหาตามมาแต่
อืม อืม
จากคำถามนี้ก็อย่าประมาททีเดียวนะครับกับคำว่าอะไรนะเสียงข้างน้อย
การเมืองไทยอะไรก็เป็นไปได้หรือเปล่า
อ่าก็เป็นไปได้ครับหรือว่าอะไรนะข่าวที่หลุดออกมาก่อนหน้านี้นะครับหัวละกี่ล้านร้อยล้านอะไรพวกนี้นะครับอ่าตรงนี้ก็ก็ก็ผมคิดว่า
เออ อ๋อ อืม
ความน่าจะเป็นมันอาจจะมีน้อยแหละแต่ก็
อืม แต่ก็อย่าประมาท
ก็อาจจะ เอ่อก็จะประมาทก็จะประมาท
อื
ครับ
ม แหม เมื่อสักครู่นี้อาจารย์เปรียบเทียบเห็นภาพเลยนะคะ ก็คือมีตะกร้าของอาจารย์วันนอร์รอรับเพื่อไทยอยู่ ไม่ทราบว่าพรรคการเมืองหรือมะม่วงก็ไม่รู้นะ <laughs> ตกลงมาเนี่ย
ครับ
ถูกสอยลงมาเนี่ยนะคะ อ่า แล้วเพื่อไทยก็จะ
ครับ
อ่า มี อ่า ประธานสภารองรับเนี่ยนะคะ อาจารย์ทีนี้สรุป อ่ะ ถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้ อ่ะ จบประธานสภาประเด็นนี้จบก็คือได้คนกลางอาจารย์วันนอร์ ทีนี้ก็อยู่ที่การทำหน้าที่แล้ว เพราะว่าก่อนหน้านี้ท่านชวนก็บอกว่าคนที่มาเป็นประธานสภามันไม่ได้ชี้เป็นชี้ตายว่าใครจะเป็นนายก มันจริงๆแล้วใครจะเป็นนายกนี่อยู่ที่สวนะ เอาที่สุดแล้วเนี่ยนะคะ อ่ะ ทีนี้พอกระบวนการต่อไปที่เราต้องลุ้นกันอยู่แน่นอนค่ะ ก็คือเรื่องของการโหวตนายกรัฐมนตรีนะคะ ทีนี้กระบวนการโหวตนายกเนี่ยค่ะ เมื่อสักครู่นี้ที่อาจารย์วิเคราะห์ไว้อะว่าคือถ้าเกิดว่าแสดงความสนับสนุนอย่างสุดความสามารถแล้วโหวตครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามยังไม่ได้เนี่ยนะคะ ทีนี้เกมมันเริ่มพลิกแล้ว มันจะมีฉากทัศน์ไหนที่อาจจะเป็นไปได้บ้างคะอาจารย์ อ่ะ ถ้ามองช็อตต่อไปเลยโหวตนายกเลยอะ อีก อีกอาทิตย์หนึ่ง
ยังไงนะครับหมายมองมองยังไงนะครับเมื่อกี้
อ่า ฉากทัศน์ต่อไปจากการโหวตนายกอะค่ะ มัน มัน มันจะมี มันจะออกแนวไหนได้บ้างในมุมมองของอาจารย์
ครับ
อ่า
คือคือในการโหวตนายกเนี่ยผมคิดว่าณตอนนี้ ถ้าจะให้ เอ่อ เทไป เอ่อในในในส่วนของสวนะฮะผมคิดว่าเขาไม่น่าจะเทไปทางคุณพิธานะครับแต่ถามว่าในกลุ่มของสวมีแนวโน้มที่จะสนับสนุนไหมผมคิดว่าอันเนี้ยน่าจะมี
อืม
ทำไมถึงมีครับเราจะเห็นว่าถ้าสวเองเนี่ยมั่นใจว่า
อืม
เอ่อเขาไม่สนับสนุนคุณพิธาเนี่ย
อืม
นะครับ คุณเสรีสุวรรณภานนท์นะฮะที่ไปยื่นที่กกตเนี่ยคงไม่ต้องออก
ค่ะ
action นะครับ
อ่า
เพราะถ้าถ้ามั่นใจนะแต่ว่า ปฏิกิริยาเหล่านี้นะครับแสดงให้เห็นว่าสวเองก็ไม่ค่อยมั่นใจในพวกเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ถามว่า เอ่อเสียงที่เทมาหาคุณพิธาเนี่ย มีไหมผมคิดว่ามีจากสวแต่
อืม
ความน่าเชื่อว่าจะถึงขนาดที่ว่า คุณพิธาเป็นนายกเนี่ยอันนี้ผมผมยังค่อนข้างมั่นใจว่าน่าจะไม่ได้รับการสนับสนุนจากสวในรอบแรกนะครับและทีนี้นะจากที่คุณปิยฉัตรเนี่ยได้ตั้งประเด็นที่ว่า
อืม ค่ะ
ให้ให้เราพยายามขีดเส้นใต้ที่บอกในในข้อตกลงนี้ที่บอกว่า จะสนับสนุนคุณพิธาอย่างสุดความสามารถเนี่ย
จะสนับสนุน สุดความสามารถใช่
เออไอ้ตรงเนี้ยนะครับมันซ่อนอะไรอยู่ครับมันซ่อนอยู่ว่าถ้าไปสุดสายป่านแล้วสุดความสามารถแล้วเนี่ย
อืมสุดซอยแล้วอะ อ้อ เขาไม่ได้สักที
เออสุด เออไอ้อย่างนี้ก็แปลว่าอะไรครับก็แปลว่า ก็ต้องเป็นคิวเพื่อไทย ตรงนี้แสดงให้เห็นว่า
อืม
เอ่อในในถ้อยคำนี้เนี่ย มันซ่อนผลประโยชน์ของเพื่อไทยอยู่ฮะ
อื
เอ่อเพื่อไทยมีแรงจูงใจอยู่ครับจูงใจอะไรครับจูงใจที่จะเอ่อไม่สนับสนุนให้สุดความสามารถ
ม อื
นะครับและในเอ็ม
ม
โอ ยู เนี้ยเราก็จะเห็นว่าก็เป็นเรื่องที่ประธานสภาให้การสนับสนุนนะครับก็ไม่ได้บอกว่า เอ่อ เอ่อในในในส่วนของ เพื่อไทยจะให้การสนับสนุน หรือไม่อย่างไรนะครับซึ่งกระแสข่าวที่ก่อนหน้านี้เราก็จะเห็นว่าที่
อืม
ที่มีการปล่อยข่าวจากคนเพื่อไทยออกมาเองด้วยซ้ำเนี่ยที่บอกว่า ถ้าก้าวไกลตั้งรัฐบาลไม่ได้เนี่ยเพื่อไทยขอตั้งรัฐบาลนะ
อืม อืม อืม
เนี่ยมันก็แสดงให้เห็นถึงว่าเพื่อไทยก็อยากจะเป็นอยู่เหมือนกันนะ
อืม ก็รออยู่นะ
จ้องอยู่เหมือนกันนะ
อืม
แล้วก็มีแรงจูงใจ
ค่ะ
มากพอที่จะ ทำให้คุณพิธาเนี่ยไปไม่ถึงดวงดาวได้ด้วย
อืมค่ะค่ะ
ครับเพราะว่าเขาขอโอกาสตั้งไงตั้งรัฐบาลนะครับ
ชัดเจน อาจารย์ นั้นสุดท้ายตรงนี้นะคะ อาจารย์คิดว่าการที่อาจารย์วันนอร์เป็นประธานสภาจะส่งผลในการโหวตให้คุณพิธาเป็นนายกได้สักกี่เปอร์เซ็นต์กันคะ
จริงๆผมยังเชื่อมั่นในอาจารย์วันนอร์นะฮะ เพราะว่าจากการวางตัวอะไรของท่านนะฮะที่ผ่านมาเนี่ยผมมองว่า ถ้อยแถลงของท่านเนี่ย
อืม
มีถ้อยแถลงที่ ยืนอยู่กับหลักการทางประชาธิปไตยนะอย่างเช่น
อืม
ท่านให้การสนับสนุนว่าพรรคไหน
อืม
มีเสียงข้างมากก็เอาตำแหน่งประธานสภาไปเพียงแต่ว่าไอ้รอบนี้ผมคิดว่าท่านก็อาจจะต้องมารับตำแหน่งโดยตกกระไดพลอยโจรพอสมควร
ค่ะ อืม
นะครับ แล้วทีนี้ ด้วยด้วย วัยวุฒิคุณวุฒิแล้วก็อุดมการณ์ของท่านเนี่ยผมก็ยังเชื่อว่าอาจารย์วันนอร์เนี่ย ท่านน่าจะสนับสนุนคุณพิธา ไป
อืม
ถึง อะไรนะอย่างสุดความสามารถเนี่ย
ให้เต็มที่อะ อย่างสุดความสามารถ
นะครับ
ใช่
แต่เพียงแต่ว่า
ค่ะ ๆ
ไอ้เชิงพฤติกรรมที่ผ่านมาของพรรคเพื่อไทยนี่แหละ มันแสดงให้เห็นว่าไอ้ที่เขาไม่ยอมเนี่ยนะครับที่เขาไม่ยอมที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
แล้วทำไมต้องเป็นอาจารย์วันนอร์เนี่ยอันนี้มันน่าคิดมากกว่าว่าทำไมเขาไม่ยอมให้ก้าวไกล
อืม
และ ถ้าไม่ได้คนของเขา อย่างน้อยก็ต้องไม่ได้คนของก้าวไกลขึ้นมานะครับเพราะว่าคนก้าวไกลอย่าลืมนะเด็กดื้อ
อืม
นะครับ
ค่ะ ๆ
ไอ้ตรงเนี้ยนะครับเราก็ยังมองว่าเอ๊ะท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันจะเป็นสะพาน นะครับทอดสะพาน พาคนแดนไกลกลับบ้านหรือเปล่า
อืม
นะครับเพราะว่าเพราะว่าถ้าเราดูข้อสี่เนี่ยก็จะมีพวกกฎหมายอะไรล่ะพวกนิรโทษกรรม
อันนี้คงจะต้องเป็นช็อตต่อไป นิรโทษกรรม อา
ครับ
ค่ะ โอ้ น่าคิด น่าคิดนะคะ โอ้โฮ เดี๋ยว เดี๋ยวเราสามารถวิเคราะห์กันได้อีกหลายช็อตจริง ๆ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ข้อมูลจากรองศาสตราจารย์ตรีเนตรนะคะ เดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกนะคะ วันนี้ขอบพระคุณค่ะ อาจารย์ สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ โอ้ ชัดเจนเลยนะคะ คุณผู้ชมคะ ยังต้องตามอีกหลายช็อตค่ะ อันนี้แค่ดอกแรกๆเท่านั้น ประธานสภา ต่อไปนายกและไหนจะจัดตั้งรัฐบาล ไหนอาจจะมีการพลิกขั้ว ถ้าโหวตนายกไม่ได้จะเกิดอะไรขึ้น โอ้โห เข้มข้น เข้มข้นจนใช้คำว่าข้นคลักเลยก็ว่าได้การเมืองวันนี้นะคะ เอาละค่ะ พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาช่วงสุดท้ายของจับข่าวคุย